สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอั๋น คำผกาอธิบายง่ายๆถึงค่า FT สาเหตุที่ทำค่าไฟแพงวันที่ 21 เมษายนอั๋น ภูวนาทและแขก คำผกามาร่วมพูดคุยในประเด็นช็อกบิลค่าไฟแพงกระฉูดทุกบ้านใครแก้ได้บ้างในรายการข่าวจบคนไม่จบทางข่าวสดออนไลน์อั๋น ภูวนาทกล่าวช่วงหนึ่งว่าในช่วงเวลาประมาณเดียวกันของปีที่แล้วค่า FT เราอยู่ที่1สตางค์แต่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปีนี้ค่า FT เราอยู่ที่90กว่าสตางค์แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรตอนนี้ก็มีความพยายามในการออกมาอธิบายพร้อมกับการโยนขี้ให้กับคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดแล้วค่า FT คืออะไรค่า FT คือค่าไฟฟ้าแปรผันอธิบายง่ายๆคือให้ประชาชนช่วยจ่ายค่าไฟในส่วนที่ประชาชนไม่ได้ใช้แต่รัฐบาลไปซื้อไว้เกินคิดให้เห็นภาพง่ายๆสมมุติว่าแม่ค้าคนหนึ่งซื้อส้มไว้ขายในตลาดเขาขายได้แค่10กิโลแต่เขาซื้อตุนไว้อีก80กิโลคนที่ซื้อ10กิโลนั้นไม่จำเป็นต้องมารับต้นทุนที่แม่ค้าซื้อตุนไว้80กิโลแล้วเสี่ยงว่าจะขายไม่ได้ผู้ซื้อไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบแต่บังเอิญว่าแม่ค้าคือรัฐบาลพอวันนี้ประชาชนโวยวายวันเกิดปัญหาบอกว่าเดี๋ยวจะทำล่าสุดวันนี้เคาะลดลงมา7สตางค์ขณะที่กฟผ.เองตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่แบกนี้เป็นแสนล้านกฟผ.ดันจนแต่ใครล่ะที่รวยผิดปกติและตัวคุณเองรู้อยู่แล้วว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าของเราเกินจำเป็นไปเกือบครึ่งและกำลังหาทางลดกำลังการผลิตแต่ดันไปเซ็นสัญญาเพิ่มกำลังการผลิตหรือเพิ่มแหล่งไฟฟ้าขณะที่คำผกากล่าวว่าเขาอยู่ในอำนาจมา8ปีถ้าเขาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรประเมินการมีพลังงานไฟฟ้าสำรองสูงเกินไปเขาก็ควรไปแก้ไขสัญญานั้นกับเอกชนได้แม้ว่าจะไม่ง่ายแต่อย่างน้อยเขาต้องแสดงออกถึงความพยายามที่จะเจรจากับเอกชนที่จะปรับสัญญาให้ส่งผลประโยชน์ต่อประชาชนและสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ